กรอบขายได้
อืม
อันนี้ไม่ใช่ทอง ผมจะแนะนำให้หมดเลยว่าขายได้อะไรขายได้อันนี้ขายได้ อันนี้ขายได้
ลูกลูกมีเยอะเลยที่เป็น
อันนี้ไม่ใช่ทอง
ที่เขาแยกออกมาเป็นแผ่นๆ
เดี๋ยวผมแยกให้เอาถาดหน่อย อะไรที่ขายได้ผมแนะนำให้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ขายไม่ได้ อันนี้กรอบขายได้
ค่ะ
นี่ทองหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ทอง โอ้นี่อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้ตัวอะไรเนี่ยน่ารักเจ๊
เก็บเก็บกันหมดแบบเนี้ย
อันนี้กรอบทองขายได้
อืมขายได้แต่กรอบ
ใช่อันนี้พระขายได้แต่
แล้วที่นี่ค่ะรับไหมฮะ
รับฮะนี่ผมซื้อวันนี้ซื้อไปเป็นล้านแล้วครับกรอบอย่างเดียว เอาแล้ว อ๋อนี่หลังเรานี่มือแหมจะแซวซะหน่อย ถ้าเป็นตาแผ่นดินจะแซวซะหน่อย
อืม
อ่าชุดพวกนี้ขายไม่ได้
ค่ะ
ผมดูให้ว่าอะไรที่มีราคา ที่บ้านน่าจะมีอีกเยอะไหมครับ
พี่ค่ะเยอะอ่ะเป็นกอง
ใช่ใช่ลองเอามาดูนะครับ
เอามาให้ดูเนาะ
กล่อง ก็ได้ค่ะ
อย่างนี้ก็เยอะเลย
ใช่ต้องลุ้นในพวกเนี้ย
อ่าอ่า
ใช่ใช่เพราะอันนี้คัดมาบ้างแล้วค่ะ
ไม่ต้องคัดละ
มีบ้าง
ต่อไปถูกต้องไม่ต้องคัด
ไม่คัด ไม่ต้องคัด
เพราะอันที่เราคัดอาจจะเป็นองค์ที่เราไม่ได้เล่น
ค่ะ
แต่ไม่คัดเนี่ยอันนั้นอาจจะมีราคา
เขาดูเป็นวัดต่างจังหวัดกันอะ
ไม่เป็นไรจังหวัดไหนก็ได้ขอให้เขาเล่นกันชุดนี้ไม่มีราคา
ค่ะ
อืม
เก็บอยู่ แล้วถ้าองค์ใหญ่ๆไม่ได้รับหรอ
รับครับมีรูปไหมองค์ใหญ่ๆมีรูปไหม
มีแต่พปรที่แบบ
เออส่งไปแล้วพปรที่ส่งไปแล้วแบบไม่ได้ตอบแสดงว่า
จำไม่ได้
ก็ให้ดูสิ
คงไม่
น่าจะลองดูรูปในเครื่องอีกทีหนึ่ง
เออ เออ เดี๋ยวนะ แต่ว่า องค์นี้ค่ะ
นี่ไม่แพง
แต่ว่า
อ๋อนี่มันเป็นเสริม
อ๋อรุ่นเสริมทำทีหลังอะไรอย่างนี้
ใช่เสริม ใช่ครับ
ค่ะ อืม ก็เลยไอ้นี่ยังไม่เก่า ยังไม่เก่าพอ
ลองทักผมให้อีกทีหนึ่งลองทักอีกทีหนึ่ง แต่งี้เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
ในพวกนี้เหรียญพันกว่าบาท
ค่ะ
เฉพาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะทองแล้วเดี๋ยวถ้าจะขายอันนี้แยกไว้ก่อนก็ได้ สองเนี่ยผมเช่าสี่พัน
อ่ะ
ค่ะ
เฉพาะพระไม่เกี่ยวกับทองนะ
ค่ะ
ทองเนี่ยแยกขายได้หลายหมื่น
ค่ะ
นี่
ค่ะ
ตรงเนี้ยผมเช่าสามหมื่น
ฮะ
ตรงนี้สามหมื่น
สามหมื่น
ทั้งสี่องค์เหรอ
ใช่ครับ
เอาไปเลย
พวกนี้ขัดหมดเลย ก็ไปขัดนะสามหมื่นนะ
ลูกมีเยอะบ้านมีไม่เอาคัดทิ้ง
ไม่ไม่ไม่มี
น่าจะมีเยอะ
อ๋อมีอีกสามองค์แบบนี้
มี
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวผมเอา องค์นี้สามองค์นี้สามหมื่นก่อน
ฮะ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวให้
เอาลูกแล้ว
พี่ชายผมแกะ
ค่ะ
นะแล้วทองขายก่อนแล้วเดี๋ยวสององค์นี้ผมเช่าสี่พัน
เอา
ค่ะแล้ว
นะ
เอา
แล้วอันนี้คือข้างในไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่ทองไม่ใช่ทองครับไม่ใช่ทองครับ
ค่ะ
แต่อันนี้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 สามหมื่นก่อน
อ่ะนี่ผมเอาก่อน อ่ะสามหมื่นโอเค ตอนแรกนึกว่าเป็นทองถ้าทองได้สองแสน <laughs> หมดแล้วใช่ไหมวันนี้
ตอนนี้
โอเค
ก็คัดออกมา
อ่ะดูตรง
ก็บอกคัดแล้ว
ไม่ต้องคัดต่อไปไม่ต้องคัดหยิบมาเลยฮะผมแนะนำเพราะว่าบางทีที่เราคัดมาไม่เล่นไอ้ที่ไม่คัดมากลับเล่น
โอเค
อ่ะนี่
ค่ะ
ถือไว้นะครับ เดี๋ยวลองนั่งนั่งรอตรงโต๊ะกลมนี้ก่อนก็ได้ครับเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับครับหนึ่งหนึ่งมีพี่ผู้หญิงมีกรอบทองหน่อย นี่ไม่มีราคา
ครูบาบุญชุ่มนิยมในวงการพระเครื่องไหมครับ
ครูบาบุญชุ่นเล่นรุ่นเดียวรุ่นแรกนะ แต่ก็ตอนนี้ไม่แน่ใจจะเล่นกันเท่าไหร่เลย อันนี้ยังไม่เอาครับ สวัสดีครับเสีย อะไรนะ โอ้โห ดีเลยโคตรนี่อยู่อยู่แสบท้องมากเลยผมได้เบอร์เกอร์ของฟิล ไลเคงแล้วผมรอดแล้ว ให้เอาอันเดียวพอ
มันมีอะไรกับอะไร
แป้งดำ เฮ้ยต้องขอจานเลยว่ะ ผมจะได้หั่นกินได้เพราะหิวข้าวเหลือเกินวันนี้ อยู่ๆก็แสบท้อง เอ้าหายไปไหนคนหนึ่ง
ห้องน้ำ
อ๋อ
ผม เอฟ ซี พี่บอยนานมากเลยครับพี่บอยร้องเพลงเพราะ
อืม
น่าจะคนละบอย
นั่นแหละถูกแล้วฮะ
บอยพิมพ์แฮกเกอร์
บอยโกศิยพงศ์ อันนี้ยังไม่เอาครับ <coughs>
อาจารย์ อยากกินเบอร์เกอร์ปะ ฟิวฟิวฟิว
มดเหลือทางให้พี่เดินบ้าง
เอฟ วัน สวัสดีพี่บอยจากนราธิวาสครับ
โอ้นาราธิวาสเลยเหรอ สวัสดีครับนาราธิวาสนาราธิวาสนี่ นาราธิวาสนี่อยู่ตรง
วันนั้นเรา
วันนั้นระยะลาเราอยู่ใกล้ยะลา
เราอยู่ยะลา ปกติยะลา ได้ปะ
สามองค์เท่าไหร่ครับ พันต้นต้นหลักพันหลักพัน อยากได้หนังสือ หนังสืออะไรเอ่ย หนังสือ โอ้โห โอ้พระอะไรมองไม่เห็นอะไรเลย กรอบเก่าๆทั้งนั้นเลยอ่ะแต่พระไม่เล่นเลยอ่ะมีอีกไหมครับ มีอีกไหมฮะ โอเคไว้รอคราวหน้าเนาะเผื่ออาจจะมีแบบที่เล่นกันกรอบแบบนี้คือโบราณเลยนะ ต้องลุ้นอย่างเดียวว่าข้างในอ่ะเป็นพระที่เล่นไหมแต่ตรงเนี้ยไม่ใช่พระที่เล่นถ้าพระที่เล่นได้ตังค์ได้เหรอ ครับขอบคุณนะครับ อ่ามาดูนะครับเราอยู่พันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะฮะ โอ้แซกสายตรงเลยแซกอ่ะเดี๋ยวย่อย หลวงพ่อฤาษีลองดูเอาไหมแซกมาดูแซก สวัสดีครับ วันนี้อิ่มเอมหรือยังยังไม่อิ่มเลยฮะหิวมากเลยตอนนี้ ฟิลมันวางยาแล้วบอกว่าฟิลอ่ะ โหแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ใส่จานดีกว่า โอ้โหฟิลนี่รู้ใจจริงๆเลย หิวหิวหน้ามืด ทำไมมือกูไปจับอะไรเหม็นอันนี้ยังไม่เอา
เหม็นเปรี้ยว
เหม็นโอ้ เออมือไปจับตั้งแต่เมื่อกี้กูล้างมือแล้วนะอ๋อ ไอมือไอเนี่ยไอไอที่ว่าถือแก้วแก้ว เหม็นแบบเหม็นแบบแก้วสตาร์บัคนี่แหละ เหม็นไอเนี้ย
กระดาษมันอ่ะ
กระดาษมันเหม็น จับแล้วมันแบบเหม็น กระดาษห่อ
ใจหัวล้ออะไรวะ
อ้าวนะสสสรุปสตาร์บัคปลอมนี่หว่า กลายเป็นอะไรนะ เนี่ยมิน่าชัยมึงช่วงหลังมึงพบรักตลอดเลยนะ
อืม
มีความรักนะ
เฮ้ยเจสั่งเบอร์เกอร์ เค เอฟ ซี มากินดีกว่าปะ ต่อคิวเลยครับแป๊บเดียวมาเลย โหสามลังส้ม
สามโมงนี้เท่าไหร่ครับอันนี้ทองขายได้พระถูก กินก่อนดีกว่าหิว แสบท้องเลยกันหัวฟิลไม่มียาพิษนะ อันไหน ไม่ทันแล้วแหกอันนี้มาแล้วอ่ะ คุณ ไม่เอาไม่ให้คนอื่นกินเลย โหหิวมากเอาแค่นี้ก่อน
โอ้แม่งมันไม่กล้าเก็บไว้
ไม่ใส่แตงกวาดอง
อือหือ
รู้ใจจริงๆรู้ใจจริงๆอยากกินแตงกวาดอง
อือหือ
เปลี่ยนใจแล้วตอนนี้ชอบแบบ
ติดคอเลยว่ะ อือหือ ไม่มีแตงกวาดองเหรอ
เออเห็นไหมแตงกวาดอง รู้ใจจริงๆ
ฟิลไหมฟิลเป็นคนอย่างนี้วะ หิวมากเลยวันนี้ อืมอิ่มแล้วเมื่อวานยิงไปสองลูก เอาถาดเล็กๆมาหน่อยเดี๋ยวเลือกให้พี่ก่อน ใครจะขโมยถาดไปทุกวี่ทุกวัน ย่อยมาก ของบอกว่าวะ บอกหนึ่ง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  ขอเอกสารบัตรประชาชน ฮะ เอาจริงป่ะขอไว้ก่อนก็ได้หนึ่ง โอ้ไม่เล่นเลยวะ
ผมติดดอยหกหมื่นเจ็ด เฮียกินให้อิ่มเอมก่อนก็ได้ครับ
อันนี้คืนเขากัน มีอันนี้น่าจะเป็นกรอบทองนะแล้วก็ผ้าอันนี้ขายได้สองพันสองพันนะ แค่นั้นเอง กินให้อิ่มเอม นะฮะขออนุญาตกินให้อิ่มเอมนะฮะกินไปด้วยไลฟ์ไปด้วยฮะ อิ่มเอม ช้อนแม่งโคตรคมเลย
คุณบอยต้องได้อิ่มเอมแน่นอน
อิ่มเอมแน่ๆฮะ
น้องน้ำลายไหลแล้ว
น้องลดความอ้วนครับ อุ้ย น้องเอาไหม มีอีกอันหนึ่งเจม แกะดูก่อน